ฮัลโหลจ้าที่รัก เดี๋ยวเสร็จงานพี่พาไปกินข้าวนะ <laughs> โอเคจ้าได้เลย คุณ มีธุระอะไรไหมครับเนี่ย
อ๋อเปล่าครับไม่มีครับ เชิญเลยครับเชิญ ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าพวกแกไปที่ไหน
ทำงานต่อ
ที่แท้ก็อยู่นี่นี่เอง ไม่ทราบว่าเจ้าของร้านอยู่ไหมครับ
ไม่อยู่ครับ พอดีมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรหรอกครับ คุณพอจะทราบไหมครับ ว่าเจ้าของร้านของคุณเนี่ย ค้าอาวุธผิดกฎหมายอยู่
คือ
โทษนะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินว่าคุณถามถึงผม มีธุระอะไรเปล่าครับ
พอดีผมได้ข่าวมาว่าทางร้านของคุณเนี่ยมีของผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่ ผมเลยจะขอตรวจค้นหน่อยนะครับ
อ๋อ ร้านผมเนี่ยเป็นร้านเบเกอรี่ธรรมดาครับ จะให้ไปมีของผิดกฎหมายแบบนั้นอ่ะมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ แล้วนี่ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครเหรอครับ ถึงได้มากล่าวหาผมแบบนี้
พอดีว่าผมเป็นตำรวจนะครับ ทีนี้คุณให้ผมตรวจสอบได้ยังครับ
ใช่เลยครับ เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่าร้านผมเนี่ยเป็นแค่ร้านเบเกอรี่ธรรมดา ไอ้พวกของผิดกฎหมายแบบนั้นน่ะที่ร้านผมไม่มีหรอกครับ
เอ้ยยังไงผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ บางทีสายของผมอาจจะรายงานมาผิดก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ขอตัวก่อนนะครับ
ไอเดล อยู่ไหนวะมานี่ดิ
ครับพี่
ตอนนี้เนี่ย ตำรวจมันเริ่มสงสัยแล้วนะ เราต้องเปลี่ยนที่ซ่อนของแล้วเดี๋ยวแกรีบไปเช็คของนะแล้วก็เอาของเนี่ยใส่ท้ายรถกระบะหลังร้านได้เลย
ได้ครับ
เดี๋ยว เอางี้ดีกว่า ฉันเปลี่ยนใจแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวแกโทรบอกเสี่ยได้เลยว่าจะเอาของไปส่งวันนี้แล้วถ้าเสี่ยถามว่าเกิดอะไรขึ้นแกค่อยบอกไป
ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้เลยนะครับ
โหลดับดิม แกให้ลูกน้องไปสืบยังไงของแกวะ ฉันเข้าไปตรวจค้นดูแล้วไม่เห็นเจอของผิดกฎหมายเลย เจอแต่พวกแป้งพวกไข่กับอุปกรณ์ทำขนมอ่ะ เออ งั้นแกมารับฉันเลย หลังร้าน อืม มันขนกล่องอะไรของพวกมันวะ นั่นมากล่องอะไรวะ แล้วพวกมันจะขนไปไหนกัน
เมื่อกี้ผู้กองพูดกับผมเหรอครับ แล้วเมื่อกี้ผู้กองพูดว่าขนอะไรนะครับ
เออ ไม่มีอะไรละ แค่นี้ก่อนนะ ฮัลโหล ตอนนี้ฉันเจอเบาะแสละ เดี๋ยวแกเตรียมกำลังเสริมมาพิกัดที่ฉันแจ้งเลย แล้วแกรีบมารับฉันที่หลังร้านเบเกอรี่ที่สามโคก
เดี๋ยวของครบยังวะ
ครบหมดทุกอย่างแล้วพี่
เออดีงั้นเดี๋ยวไปส่งกันเลย
ได้ครับ
เอ้ยแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวฉันต้องไปเอาเอกสารก่อนแกอยู่เฝ้ารถตรงนี้ระวังของให้ดีนะ
ได้ครับพี่
ได้เอกสารมาแล้วไปได้ละ
ได้พี่
ผู้กองพวกมันหายไปไหนหมดแล้วครับ
พวกมันขับรถออกกันไปละ
เราตามไปเลยไหมครับผู้กอง
ใจเย็น รอก่อนก็ได้ รอพวกมันพาเราไปเจอหัวหน้ามันก่อน จะได้รวบทีเดียวเลย
เฮ้ย กูได้ข่าวว่าตำรวจสงสัยพวกมึงเหรอ แล้วมันตามพวกมึงมาเปล่า
ไม่ครับเสี่ย คือพวกเรามั่นใจครับว่ามันไม่ตามมาแน่นอนอะ
ใช่ครับ ผมว่าพวกมันไม่ได้สงสัยอะไร พวกเราก็เลยหนีไปได้ครับเสี่ย
แล้วของที่กูสั่งไปได้ครบไหม
ครบครับเสี่ย ถ้าเสี่ยไม่เชื่อเนี่ยเช็คดูก่อนได้ครับ
ดี ส่วนเรื่องเงินเนี่ย เดี๋ยวกูจัดการให้ เดี๋ยวมึงเอากล่องใส่ปืนเนี่ยไปเก็บไว้ที่นู่น ห้องนู้น
ครับเสี่ย
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ยกมือขึ้น พวกแกถูกจับแล้ว อย่าคิดจะหนี เจ้าหน้าที่ได้ล้อมไว้หมดแล้ว
ไอ้เบ ไหนมึงบอกไม่ตามมึงมาไง
ผมเช็คดูแล้วนะครับว่ามันไม่ได้ตามมาจริงๆอ่ะ
พวกแกไม่ต้องตกใจหรอก ทั้งหมดเป็นแผนของฉันเอง
แผนเหรอแผนอะไรวะ
เออ ได้เลย เดี๋ยวแกนัดน้องส้มมาเลยนะเว้ย เออ งานนี้ฉันจ่ายไม่อั้นนะเว้ย เออเฮ้ย
เฮ้ย เอ้า คุณเฮ้ย เป็นไรปะเนี่ย ลุกก่อนลุกก่อน อึ๊บ
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวระวังหน่อยคนที่หลังอ่ะ
เออ ไม่เป็นไร สะดุดฝุ่นนิดหน่อยอ่ะ เออ รีบมาเลยนะเว้ย
นี่แก ไอเดียวกูบอกให้มึงเฝ้าดีๆไม่ใช่เหรอวะฮะ
ทีเนี้ย สายของฉันรายงานมาก็ไม่ผิดสินะ ของกลางชัดขนาดนี้เนี่ย ดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่หลุด ดาบดิน พาตัวพวกมันไปโรงพัก ส่วนของกลางพวกเนี้ยเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ได้ครับ ไป
คุณตำรวจครับ
เฮ้ย
เอาอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ไปไป มาเลย ไป
โอ๊ย ของใครวะ บ้าอาร์ตนี่หว่า
เมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างวะเนี่ย ของใครวะเนี่ย
ทำไงดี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  ไม่สิ หมอนั่นก็ไม่น่าจะรู้ว่านอนกับเราเหมือนกันน่ะ ก็แค่ ทำเนียนๆไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นทางนั้น ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น Morning ไอซ์ มาเช้าจังเลยนะ
น้ำว้าก็เหมือนกันนะมาเช้ามากเลยอ่ะ เออแล้วเมื่อคืนเป็นไงบ้างอ่ะ เห็นว่าน้ำว้ากับ อาร์ตเมาหนักมากเลยนี่
อ่ะ ก็ไม่มีอะไรนะเราก็ตื่นมาในห้องตัวเองปกติอะไม่ได้ไปนอนห้องใครเลยอะ
อ๋อ
ไงไอ้ มาเช้าจังแล้ววันเนี้ย
นิดนึงอ่ะ
ไง เจอกับดันตัวขึ้น ทำหน้าอย่างคนเห็นผี
ไอ้ทุเรศ ปากหมาแต่เช้าเลยนะ
น้ำว้าทำไมวันนี้ใส่ตุ้มหูมาข้างเดียวอ่ะอีกข้างหายไปไหน
อ๋อ จริงด้วยสงสัยเราทำหล่นหายที่ปาร์ตี้มั้งไม่รู้ตัวเลย
อ๋อ เฮ้ยอาร์ตไปเลยเนี่ย ว่าแต่น้ำว้าแกก็ทำหน้าเหมือนเห็นผีเหมือนกันแหละ
เป็นบ้าหรือไง ไปทำงานได้แล้วเดี๋ยวสายอ่ะ
อ๋อ ไปไปนะลูก
ขอคุยด้วยหน่อยดิ
คุยอะไรอ่ะ ฉันจะไปกินข้าว
แป๊บเดียว
ไม่ ทำไมฉันต้องทำตามที่นายสั่งด้วยนายเป็นพ่อฉันได้ไง
ไม่ใช่พ่อ แต่คราวนี้ คุยด้วยได้หรือยัง สรุปว่าวันนั้น ฉันกับเธอ เรา นอนด้วยกันใช่ไหม
นายจะพูดย้ำเพื่อ
ฉันขอโทษ วันนั้นฉันเมาอ่ะ ฉันเองก็ ไม่ได้ตั้งใจทำอะไรแบบนั้นเหมือนกันนะ
ไม่ได้ตั้งใจก็ดีเพราะฉันก็อยากจะลืมเรื่องนี้เหมือนกัน
ลืมเหรอ เธอจะลืมเรื่องพวกนั้นได้จริงๆเหรอ
ใช่ และฉันหวังว่านายจะสุภาพบุรุษพอที่จะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกไอซ์
อืม ฉันรู้ ว่าเธอชอบไอซ์
ใช่ แล้วถ้านายรู้สึกผิดแล้วอยากไถ่โทษฉันเนี่ย นายก็แค่ช่วยชงให้ฉันกับไอซ์ก็พอ
ไอ้ พอดีว่าวันนี้ฉันมีธุระ แกกลับเองได้ไหม
ธุระอะไรวะ
เออนะ แกก็กลับพร้อมกับ ยายกระดานโต้คลื่นสิ คอนโดอยู่ใกล้กันนี่
เดี๋ยวกลับกับเราก็ได้ เรากำลังจะกลับพอดีอะ
โอเคงั้นเรารบกวนหน่อยนะน้ำว้า
สบาย
เฮ้ยอาร์ต ไหนว่ามีธุระไงไหนมาถึงก่อนอย่างเงี้ย
เออ พอดีว่าเสร็จเร็วอะ แล้วนี่มาพร้อมกันเหรอ
อืมบังเอิญเจอกันอะเลยติดรถน้ำว้ามาด้วย เอองั้นขอตัวไปเตรียมเอกสารหน่อยนะเจอกันเพื่อน
ขอบใจนะที่หลีกทางให้อะ
อืม คงมีความสุขมากเลยสินะ
แน่นอนสิ เพราะว่าฉันชอบไอซ์ฉันก็ต้องมีความสุขอยู่แล้ว
งั้นเหรอ เธอคงลืมเรื่องทุกอย่างได้จริงๆสินะ
อะไรของนาย
ช่างมันเถอะ ไม่มีอะไรหรอก
พรุ่งเนี้ยวันหยุดทั้งที วันเนี้ยไม่เมาไม่กลับนะเว้ยชนแก้วจ้า
เฮ้ยอาร์ตเป็นอะไรวะกินอย่างกับคนอกหัก
คอแห้งนะ
น้ำว้าก็อย่าดื่มเยอะนะเดี๋ยวจะเมาเหมือนวันนั้นอีก
ขอบใจนะที่เป็นห่วง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคู่นี้ยังไงจ๊ะจะจีบกันเหรอ
อะไร ชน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 
พอได้แล้ว กินเยอะอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวก็ตายหรอก พอได้แล้ว มานี่ นี่ นายเป็นบ้าอะไรอ่ะทำไมถึงได้กินเหล้าหนักขนาดเนี้ย
แล้วมายุ่งอะไรด้วยฮะ
คนเขาอุตส่าห์เป็นห่วงอ่ะแกจะมาพูดแบบนี้อีกเหรอ
เธอเป็นห่วงฉันเหรอ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะน้ำว้า
เมาหลับไปแล้ว
ไอ้นี่นี่
ฉันว่าเราไปส่งอาร์ตที่บ้านกันดีกว่า
โอเคครับ ไปเดิน ขอบใจน้ำว้ามากเลยนะที่มาช่วยอ่ะ
ไม่เป็นไรอะ แต่แน่ใจนะว่าอาร์ตจะไม่เป็นไร ดูหลับลึกขนาดนั้นน่ะเป็นไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอกแค่เมาอ่ะ แต่ภาคหลังนี้น้ำว้านี่ดูสนิทกับอาร์ตมากเลยนะ คิดว่าไม่ถูกกันซะอีก
ก็ไม่ได้สนิทอะไรขนาดนั้นหรอก ไงเรากลับก่อนนะ
อืมโอเค ไป
เมื่อคืนแกนอนนี่เหรอ
อืม เมาเป็นหมาเลยนะเว้ย ฉันกับน้ำว้าเลยหามแกมาส่งเนี่ย
แล้วนี่จะไปไหนวะแต่งตัวสลอดเชียว
ไปหาน้ำว้า
ไปทำไม
ก็ว่านัดกันไปเที่ยวอ่ะ ฉันมาคิดคิดดูแล้วฉันว่าฉันก็คงชอบน้ำว้าเหมือนกันแหละ น้ำว้าก็ยังไม่มีแฟน ฉันว่าจะขอน้ำว้าเป็นแฟนดูอะ ยังไงแกก็ให้กำลังใจฉันหน่อยนะ
ยายนั่นกับเพื่อนเราลงเอยกัน ก็ดีแล้วนี่ ใช่ละ เราต้องยินดี แต่ว่า เราก็ชอบยายนั่นเหมือนกันน่ะ ฉันจะต้องตัดใจใช่ไหม ไม่สิ ฉันจะต้องตัดใจทำไมอ่ะ ยายนั่นต้องเป็นของฉัน โทษทีนะไอ้ น้ำว้า ฉันชอบเธอนะ ไม่รู้ว่าชอบมานานแค่ไหนแล้วแต่ว่าชอบมาก เธอจะปฏิเสธฉันก็ได้นะแต่เธอไม่ได้ชอบฉันน่ะ ฉันแค่อยากจะบอกเธอในวันที่เธอยังไม่ได้เป็นของใคร เฮ้ยเดี๋ยว หัวเราะอะไรกันน่ะตลกมากเหรอ
โหยบ้าเอ้ย แกไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้น้ำว้าเขาก็ชอบแกเหมือนกัน
ฮะ ยายกระดานโต้คลื่นนี่นะ เธอชอบฉันเหรอ
ไอ้นะเรามามีอะไรหรอ
น้ำว้าชอบอาร์ตใช่ไหม
จะบ้าเหรอ ไอก็รู้ว่าเราชอบไออ่ะ
ชอบเราจริงเหรอ แต่เราสังเกตเห็นนะว่าพักหลังๆนี้น้ำว้าดูเป็นห่วงอาร์ตมากเลย แถมแววตาที่น้ำว้ามองอาร์ตก็ดูเปลี่ยนไปนะ
คือว่า เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่อาร์ตไม่ชอบน้ำว้านะ
หมอนั่นเนี่ยนะ
น้ำว้า ยายกระดานโต้ขึ้นใจร้าย เธอรู้ไหม ว่าฉันเนี่ย รักเธอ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 มากรักมากจริงๆ
มีแต่พวกปากแข็ง สงสัยคงต้องกระตุ้นหน่อยซะละ
เธอทำแบบนี้ได้ไง เธอทำกับฉันในลงคอ
แหม ยิ้มแบบนี้นี่ไม่สับสนแล้วมั้ง
ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่อะแต่ก็ ขอบใจนะที่มาบอกเรา
แกก็รีบจังเลยนะ ฉันเนี่ยกำลังมาคุยกับสาวให้แกเนี่ย
เธอ ชอบฉันจริงๆเหรอ
อืมถามอะไรนักหนาเนี่ยเดี๋ยวก็เลิกชอบซะดีดีไหม โอ๊ะโอ๊ะ ปล่อย ปล่อย
ตอนแรกเกลียดกันแทบตาย สุดท้ายลงเอยกันซะงั้น
เกลียดอะไรได้แบบนั้นน่ะไม่เคยได้ยินเหรอ ไปเถอะที่รักไป
ไปไหนอะ
ก็ ไปสวีทไง ไป